เฮ็ดหยังนั่น
เอาเพิ่ง
เอาเพิง <laughs> ใส่ห้างเพิง บ่ได้เอาดอกมื้อนี้ อันนั้นอันนี้ตกลงกำแพงอยู่นี่ มันบ่ตอดดอก เอามีดขวดออกเลย อูดแล้วครับ อูดแล้ว แตกยาวแล้ว นั่นละ แจ๋ว
ไปแล้วไป เอามีดลูบออกก่อนน่ะ
มันบ่ตอด เสียรอบยังเลยนี่ นั่นละ มีดขูดออก <laughs> ลงมามันปากโผล่ลงโปกอยู่เด้อ เนี่ย หย่อยโปกโปกลงมัน ไอ้ดึงมาได้บัดนี้
ตัดปลายมัน โอ้
แตกเบิด น้ำ เนี่ย มันเหลืองๆ ห้วยๆ อยู่นั่นมัน แจ๋วเลย
บันไดนะ เหยียบบันไดนะ
ห่างบ่ โอ้ บ่ห่างตัวนี้
บ่ห่าง
โอ้ น้ำหวานพี่ หวานเยี่ยมเลย บ่ห่าง บ่ห่าง
โอ้ย
บ่ได้ถอนได้แก้ ตอดบ่ นั่นบ่ตอด <laughs> จนคาเกดี
ตัดแต่ขวดดีๆ มันเปียงเฮา
ไปเลย
เราดึงไปก่อน ดึงไปคนละครึ่ง เออ เอาละไปกันเลยเจ้า
มาซิมนะ
โอ้
เออ
เดี๋ยวมันไหนเด้อ
พี่น้อง ตัวอ่อนมัน
ให้ลูกลงไหม
แบ่งไปนั่นน่ะ
เอ้ย ตอนมันหน่อย ตอนมันหน่อยไหม ตอนมันกำลังหน่อยไหม
นี่ครับ ยาคุยแข็ง บ่าวกบ
ยอดปะ
ได้แนว เอา แม่งก็ไปมาเลี้ยงปีเมียเด้อ
แข็งแท้ปะ ลองเบิ่งดู
กด ให้ดูเนี่ยครับ มึงขอเอาใหม่กันได้ไหม
คักขนาด เรียกหันไม่พี่น้องคน